หลายๆ คนอาจจะคิดว่าฉันต้องเก็บเงินเพื่อที่จะผลิตให้ได้ดีที่สุด หรือต้องผลิตจำนวนเยอะเพื่อที่จะขายล็อตแรกให้เอากำไรแบบบึ้มเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วการทำแบรนด์มันเริ่มจากสิ่งที่เรารักค่ะคุณพี่ ชาแนลเริ่มทำแบรนด์ด้วยเงินที่น้อยที่สุดเมื่อก่อนไม่ใช่ปิกอัพด้วย เมื่อก่อนคือชาสไตล์ มันเป็นช่วงที่เงินเก็บก้อนสุดท้ายไม่เหลือหลังเรียนจบอะเป็นการเริ่มทำแบรนด์ที่ใช้เงินน้อยที่สุด โดยการไปเดินตลาดปัฐวิกรณ์ค่ะ ก็ไปเจอเสื้อเชิ้ตแล้วก็ถามเขาว่าถ้าหนูซื้อแบบโหลนึงขึ้นไปให้หนูตัวละสิบห้าได้ไหมอะไรเงี้ยเออคุณป้าเขาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะฉันมีเสื้อเชิ้ตแล้วถ้าฉันขายเสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ตมือสองอืมขายกันเกลื่อนใครก็ขายได้ เพราะฉะนั้นเสื้อเชิ้ตตัวนี้มันจะต้องมาอยู่ในชาสไตล์ มันต้องมาอยู่ในแบรนด์ของฉัน ซึ่งติ๊งต่างไปแล้วว่านี่คือแบรนด์ของฉันแต่จริงๆมันก็มันเป็นแค่การเริ่มต้นในหัวของตัวเองอะเสื้อตัวนี้จะมาอยู่ในชาสไตล์ทำยังไงดี เหลือเงินเท่านี้ทำอะไร ซื้อสีสเปรย์พ่นลูกตา รูปยิ้ม ข้างหลังเขียนชาสไตล์ Smiley House ค่ะสามร้อยเก้าสิบ ซื้อมาแค่ตัวละสิบห้ากับสีสเปรย์สี่สิบบาทสามร้อยเก้าสิบโหลหนึ่งหมดเนี่ยเป็นแบรนด์แล้ว แล้วมันก็เลยค่อยๆเก็บเก็บมาเก็บมาเก็บมาจริงๆแล้วการทำแบรนด์ควรเริ่มจากอะไรอย่างนี้นะไม่ต้องไปคิดใหญ่หรอกแล้วค่อยๆเก็บค่อยๆผลิตเพิ่มตามจำนวนทรัพย์ของกำไรที่ได้มาก็ยังได้